เนี่ย ชุดสวยมากอะทุกคน สีเนี้ย สีชมพู กระโปรงเป็นแก้วสองสามชั้นเลยนะเนี่ยสองชั้นเนี่ย สวย ข้างบนก็ เป็นลายดอกน่ารักมาก ไซส์ อันนี้ไซส์ L นะทุกคน เนี่ยอันนี้ไซส์ L ใส่แล้วก็น่ารักแบบนี้เลย เนี่ยให้ดูชัดๆ ลูกคุณหญิงมาก เสื้อใหญ่กว่าตัว น่ารักมาก ได้ทียัง ได้ยัง ยังไม่ได้ เดินไปเรื่อย สนุกสงสัยดม ดมน้ำไอ้นี่ไง น้ำที่มันท่วมขึ้นมา ใช่ไหมปะ
อืม
อู้ ไหนดูซิจะเดินไปถึงไหน ระวังตกน้ำป๋อมแปมนะลูก เฮ้ยเมีย เมียตกน้ำแล้วนะ ได้ยินไหมนะ ไม่กลัวอะไรเลย เดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียว เดินสำรวจ โอ้ไม่กลัวอะไรเลย อ้าวรอดไปรอดไป ตาเอ๋อ่ะโผล่มาทางนี้โผล่มาทางนี้ โอ้ยสนุกอ่ะเดินเยอะๆเลยลูก หมอให้เดินเยอะๆ เอา <laughs> สงสัยหาพิกัด หาพิกัดใช่ไหม ดูย่องไปย่องมา เดินเหมือนกลัวหินเจ็บเลยอะ
มานี่มามามา
เดินตกน้ำนะ หาอะไรเนี่ย ระวังนะ ไปแล้ว ไปแล้ว เดินไปทั่วแล้ว
อืมที่ยืนไม่มีเจ็บ
เดินมาอยู่ตรงนี้ หาพิกัด โอ้ไม่เลีย ไม่เอาลิ้นเลีย มีอาไม่เลีย ไม่เอาลิ้นเลียลูก ไม่ได้ท้องเสียนะ ยา ไม่เอาลิ้นเลีย ไปเดินตรงนู้นนะ เดินไป พื้นที่ตรงนี้ไม่ให้ลงแล้วเขาเป็นน้ำท่วมเก่าอ่ะ น้ำมันก็มาเยอะปีนี้ เดินไปเรื่อย สำรวจไปด้วย ดูสิ เดินเยอะๆเลย หมอให้เดินเยอะๆ เมียเขามีปัญหาเรื่อง ข้อต่อตรงสะโพก ยังไม่ได้หลุดหรอก เราไปพาไปเอ็กซเรย์ดูมันอาจจะแบบ ตามอายุอะทุกคนมันก็ สภาพเริ่มแก่แล้ว ได้วิตามินมากิน7 วัน เดี๋ยวต้องกินไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง เวลาเดิน เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปนู้นอ่ะ